สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อติดต่อรับร่างหนุ่มเซเว่นท่ามกลางบรรยากาศสุดเศร้าใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาผู้สื่อข่าวรายงานจากกรณีนายรัฐวิทย์สันติคุปตะพงศ์อายุ 32 ปีพนักงานเซเว่นซอยลาดพร้าว 25 ถูกนายกวินแสงนินกุลอายุ 23 ปีอดีตทหารเกณฑ์ใช้อาวุธปืนปลิดชีพเสียชีวิตคาร้านสะดวกซื้อล่าสุดพ่อและพี่สาวเดินทางมารับร่างผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาโดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าพี่สาวเผยอยากให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดเพราะน้องชายตนไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้อีกแล้วโดยสาเหตุของเรื่องเนื่องจากนายกวินไม่พอใจที่ถูกผู้เสียชีวิตต่อว่าให้จ่ายค่าเครื่องดื่มหลังจากเลิกซื้อแล้วทำขวดแตกจากนั้นคนร้ายขับรถกระบะอิซูซุดีแม็กซ์สีขาวหลบหนีไปก่อเหตุที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดปทุมธานีจนมีผู้อื่นเสียชีวิตอีกหนึ่งรายที่สถาบันธัญลักษณ์จังหวัดปทุมธานีเหตุเกิดช่วงดึกของวันที่ 24 มิถุนายนรายงานความคืบหน้าเมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 24 มิถุนายนนายอธิวัฒน์สันติคุปตพงศ์อายุ 74 ปีพ่อพร้อมญาติผู้เสียชีวิตเดินทางมาที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขอรับร่างของนายรัฐวิทย์ไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดราชประคองธรรมอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตอวัยวะภายในบาดเจ็บจากกระสุนปืนท่ามกลางบรรยากาศโศกเศร้าพี่สาวผู้เสียชีวิตกล่าวว่าครอบครัวเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้องชายตนเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครคนร้ายก่อเหตุอุกอาจมากต้องการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างเฉียบขาดให้รับโทษสูงสุดเพราะน้องชายของตนไม่สามารถฟื้นชีวิตกลับมาได้อีกแล้วส่วนเรื่องการจัดงานศพต้องขอพูดคุยภายในครอบครัวอีกครั้งจะไว้กี่วันก่อนฌาปนกิจศพขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ